วันนี้ฉันมาโชว์หน้าสดให้พวกแกดูแบบเห็นชัดๆว่าตัวแม่ด้อมส้มอย่างฉันเผยหน้าสดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะดู นี่นะคะ ใครที่อยากหน้าสดและหน้าใสแบบแม่แบบนี้นะคะ ใช้นี่เลย ครีมเจลอีฟแน่นอน ตัวนี้ตัวโด่งตัวดังตัวที่ฮอตฮิตที่สุดแล้วในวินาทีนี้ นี่คือผลจากการใช้จ้ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีนะคะ ปัญหารอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าอยากที่จะให้ผิวเต่งตึง หรือว่าอยากที่จะให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เนียนทั้งหน้าแบบนี้ก็ใช้เลยนะคะ ครีมเจลเขามาในรูปแบบของเนื้อครีมเจลแบบนี้ทุกคน ไม่เหนียวเหนอะหนะคนผิวแห้งใช้ได้เพราะว่าชุ่มชื้นมาก คนผิวมันก็ใช้ได้เพราะว่ามันบางเบามากทุกคนไม่อุดตันเลยนะคะ นี่ 390 บาทเท่านั้น ใครอยากหน้าสดและหน้าใสแบบแม่ส้มแบบนี้ ก็ตามไปกดที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลย ไม่ต้องงง เพราะว่าดิฉันไม่ขายปลีกแข่งกับตัวแทนค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปซื้อกับตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลย ค้นหาคำว่าตัวแทนอีฟได้เลยค่ะ